จะเล่นระบบหลัง 3 อีกหรือเปล่า ตอนนี้บอลชูให้โอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับเป็นเต็งหนึ่งนะที่จะเป็นกุนซือคนต่อไปของแมนยูนะครับ เบทแฟร์ครับร้านรับพนันแบบถูกกฎหมายของอังกฤษครับวางตัวโอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลซนะมีโอกาสรับตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนยูคนต่อไปมากที่สุดด้วยนะครับ ปีศาจแดงแมนยูตัดสินใจแยกทางกับรูเบนอโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเย็นวันนี้เองหลังปรากฏรอยร้าวระหว่างเขากับบอร์ดบริหารในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ภายหลังจากแมนยูครับแถลงการอย่างเป็นทางการร้านพนันก็ขยับตัวทันทีครับโดยวางตัวให้โอลิเวอร์กลาสเนอร์มีโอกาสถึง 7-2 หรือ 22% ในการรับงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดท่ามกลางตัวเลือกอื่นๆอีก 22 คนโค้ชชาวออสเตรียอย่างกลาสเนอร์จะหมดสัญญากับทางคริสตัลพาเลซในช่วงจบฤดูกาลนี้และทำท่าว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่ออกไปแม้ว่าจะพาพาเลซเนี่ยคว้าแชมป์เอฟเอคัพแห่งประวัติศาสตร์ในซีซั่นก่อนนะครับแกเรธ เซาเกตอดีตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษเป็นเต็ง2ที่มีโอกาส 5-1 หรือ 17% ขณะที่โปเชติโน่ที่รับงานคุมทีมชาติสหรัฐอยู่อันดับ3มีโอกาส 15-2 หรือประมาณ 14% ขณะที่ Sky Bet ครับร้านพนันอีกแห่งหนึ่งก็ให้ราคาในทิศทางเดียวกันโดยอันดับ4คืออูไนเอเมรี่ของแอสตันวิลล่า 9-1 อันดับ5เป็นชาบี้ เอร์นันเดสครับที่ 9-1 อันดับ6เป็นอันโดนี อิราโอราที่ 9-1 อันดับ7เป็นเซเนดินซีดานครับที่ 10-1 แล้วก็โลรองบลองอยู่อันดับ10ที่ 10-1 นะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับเผยว่าบอร์ดแมนยูเนี่ยตัดสินใจปลดอโมริมตั้งแต่ก่อนเจ้าลีดแล้วนะครับก็คือมีการตัดสินใจไว้ก่อนแล้วนะครับผม อันนี้ก็มีการเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังครับสำนักข่าวอังกฤษครับเผยเบื้องหลังผู้บริหารของแมนยูเนี่ยตัดสินใจปลดรูเบนอโมริมไปตั้งแต่ก่อนเกมวันอาทิตย์ที่บุกเจ้าลีดนะครับยูไนเต็ด 1-1 เมื่อคืนโดยสาเหตุสำคัญคือความขัดแย้งเกี่ยวกับระบบการเล่น 3-4-3 นะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาครับปีศาจแดงแมนยูเนี่ยแถลงปลดรูเบนอโมริมนะครับที่เหลือสัญญาถึงปี 2027 ขณะที่ทีมเสมอ 2 เกมติดรั้งอันดับ 6 พรีเมียร์ลีกตามหลังท็อป 4 เนี่ย 3 แต้ม อย่างไรก็ตามครับสื่ออังกฤษบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเบื้องบนเนี่ยของแมนยูก็คือบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ย ตัดสินใจว่าจะทำการปลดรูเบนอโมริมจะทำแบบนั้นตั้งแต่จบการประชุมกับอโมริมเมื่อวันศุกร์แล้วนะครับ เดอะเทเลกราฟเขียนรายงานว่า เจสันวิลคอกผอ.กีฬาจัดประชุมกับอโมริมโดยต้องการพูดคุยในแง่ดีเกี่ยวกับพัฒนาการของทีม แต่เมื่อระบบการเล่น 3-4-3 แผนถนัดของอโมริมถูกพูดถึงนั้นทำให้รูเบนอโมริมนั้นถึงกับระเบิดอารมณ์ หลังจากอโมริมได้ทำความรู้จักกับลูกทีมและฟุตบอลอังกฤษมานานกว่า1ปีภายในสโมสรมีความรู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องยืดหยุ่นมากขึ้น การตอบสนองด้วยอารมณ์โกรธต่อความเห็นของวิลคอกส่งสัญญาณให้เบื้องบนเห็นว่าอโมริมพาทีมมาไกลเท่าที่จะทำได้แล้ว วิลคอกกับ CEO อย่างโอมาเบรราดาคือคนร่วมกันตัดสินใจปลดรูเบนอโมริมและทั้งคู่เป็นผู้แจ้งข่าวต่ออโมริมที่สนามซ้อมแคริงตันในช่วงเช้าวันจันทร์ หลังจบเกมที่เอลเลนโรดเกิดการสัมภาษณ์ของอโมริมบอกตัวเองเนี่ยไม่ใช่เฮดโค้ชแต่ตัวเองเป็นผู้จัดการทีมซึ่ง ถูกคนนอกบางส่วนเนี่ยมองว่าอโมริมงัดข้อกับผู้บริหารเลย แหล่งข่าวของแมนยูปฏิเสธเรื่องการแย่งชิงอำนาจหรือยื่นคำขาดหลังฉากใดๆรายงานเพิ่มเติมก็บอกว่าก่อนโดนปลดเนี่ยอโมริมยังได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากทุกคนในสโมสร ขณะเดียวกันทีมงานผู้บริหารมองไม่เห็นพัฒนาการมากพอที่จะทำให้รูเบนอโมริมสมควรได้อยู่ในตำแหน่งต่อไป พวกเขาบอกว่าการตัดสินใจนี้เกิดขึ้นเพื่อให้ทีมเนี่ยมีโอกาสดีที่สุดสำหรับทำผลงานตามเป้าหมายที่วางไว้ก่อนเริ่มซีซั่นก็คือการจบท็อป 6 เป็นอย่างน้อยนะครับ มีการเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังนะว่าบอร์ดแมนยูเนี่ยตัดสินใจปลดรูเบนอโมริมไปแล้วตั้งแต่ก่อนเกมเจ้ากับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ อโมริมก็คงจะรู้แหละถึงจะมาให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการทีม ไม่ได้มาคุมแมนยูในฐานะโค้ชนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเราก็ไปตามกันต่ออีกนะว่าจะไปในเส้นทางไหนสำหรับ อนาคตของอโมริมหลังจากที่โดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือแมนยูเป็นที่เรียบร้อยครับ